หลายคนบอกว่าวันนี้ฮาร์ทนักร้องดัง นะถูกร้องทุกข์กล่าวโทษถูกกล่าวโทษโดยพี่แรมโบ้นะฮะดร.เสกสกล และก็มีการพูดคุยผ่านแอปนะฮะและก็พูดถึงว่ามาพูดคุยกันดีๆขอร้องให้ถอนคำร้องทุกข์หรือถอนคำกล่าวโทษนั้นทำไม่ได้นะครับ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย หลายคนก็สับสนในข้อกฎหมายปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น วันนี้ทำไมต้องพูดหลายคนบอกว่าพูดเพื่อให้เกิดความชัดเจน พี่น้องครับกฎหมายอาญานั้นมี2ลักษณะคือความผิดอันยอมความได้กับความผิดอันยอมความไม่ได้ ถ้าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนั้นรัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรง และยอมความไม่ได้ แต่ถ้าหากเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับ เป็นเรื่องที่สามารถยอมความได้ ความผิดต่อส่วนตัวนั้นถ้าหากผู้เสียหายไม่ร้องทุกข์กล่าวโทษ พนักงานสอบสวนหรือรัฐซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐไม่สามารถที่จะไปสอบสวนได้ หลักมีอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยถึงแม้เจ้าที่รัฐจะรู้แต่ถ้าหากว่าเจ้าตัว คนที่รับความเสียหายไม่มากล่าวโทษร้องทุกข์ไม่มาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับคนกระทำความผิด พนักงานสอบสวนหรือตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะสอบสวนนะครับอันนี้เป็นหลักโดยพื้นฐานอยู่แล้ว วันนี้หลายคนอาจสับสนบอกว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นั้นเป็นความผิดต่อ พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นผู้ของประเทศ เป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับ ไม่ใช่ความผิดอาญาส่วนตัว นะฮะที่จะถอนคำร้องทุกข์ได้ หลายคนบอกว่าวันนี้ฮาร์ทนักร้องดัง นะถูกร้องทุกข์กล่าวโทษถูกกล่าวโทษโดยพี่แรมโบ้นะฮะดร.เสกสกล และก็มีการพูดคุยผ่านแอปนะฮะและก็พูดถึงว่ามาพูดคุยกันดีๆขอร้องให้ถอนคำร้องทุกข์หรือถอนคำกล่าวโทษนั้นทำไม่ได้นะครับ วันนี้พี่แรมโบ้ เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับจะไปถอนคำกล่าวโทษตัวเองได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินถ้าหากพนักงานสอบสวนที่รับคำ กล่าวโทษไว้เป็นคดีอาญาแล้วมีหน้าที่สอบสวนครับ ถ้าสอบสวนแล้วเห็นว่าถ้อยคำหรือคำกล่าวอ้างหรือคำกล่าวหาหรือคำใดๆที่คุณแรมโบ้ไปกล่าวโทษนะครับ คุณฮาร์ทและมันเป็นกรณีที่ไม่เข้าข่ายความผิด มี2อย่างดำเนินการได้ครับ1ยุติการสอบสวน 2ดำเนินการสอบสวนต่อไปและสั่งไม่ฟ้อง อย่าหลงผิดนะครับ ความผิดอาญาแผ่นดินนั้นเป็นความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย แน่นอนครับความผิดต่อ พระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นั้นเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน คนที่จะถอนคำร้องทุกข์ได้ และไม่ถือโทษเอาโทษได้นั่นคือกรณีที่พระเจ้าอยู่หัวอภัยโทษไม่ติดใจ นะฮะอย่าลืมว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา2นั้นบุคคลจะต้องรับโทษทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำความผิด และ ความผิดที่กระทำนั้นกฎหมายบัญญัติไว้ขณะกระทำความผิดเป็นความผิด แน่นอนครับเรื่องนี้บอกเลยว่าการที่หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นบางคนเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายแต่ถ้าหากไม่ละเอียดเนี่ยสังคมจะสับสนนะครับ สำคัญที่สุดคือวันนี้ให้จำหลักเลยว่าความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานั้น คือความผิดอาญาแผ่นดินถอนคำร้องทุกข์ไม่ได้ นะครับถ้าหากเป็นความผิดส่วนตัวถอนได้ครับถอนเมื่อไหร่ก็ได้อย่างกรณีความผิดฉ้อโกง ฉ้อโกงมี2ลักษณะนะครับฉ้อโกงธรรมดา กับฉ้อโกงประชาชนถ้าหากฉ้อโกงประชาชนตามมาตรา343เนี่ยนะครับเป็นความผิดอาญาแผ่นดินถอนคำร้องทุกข์ไม่ได้นะครับ คือถอนคำร้องทุกข์ไม่ได้รัฐคือผู้เสียหาย อย่างมีการกรณีหลอกลวง นะพี่น้องประชาชนหลายคนมีการบอกกล่าวเกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนหลายคนนั้นเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนั้นถอนคำร้องทุกข์ไม่ได้ และความผิดก็มีอัตราโทษสูงกว่าฉ้อโกงธรรมดา ดังนั้นประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นั้นเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน พี่น้องประชาชนอย่าเข้าใจผิดนะครับ ไปดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายนะหนึ่งกฎหมายว่าผู้ใดดูหมิ่น หรือหมิ่นประมาทหรืออาฆาตมาตร้าย นะพระมหากษัตริย์หรือรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปีมีโทษปรับด้วย ถ้าหากไม่เข้าใจเนี่ยนะครับเราก็จะไปโทษ กฎหมายไม่ได้การหมิ่นประมาทนะฮะหมิ่นประมาทความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326 328เป็นความผิดอันยอมความได้ ต้องมิใช่กษัตริย์นะครับ แต่นี้ถ้าหากเราไปดูหมิ่นเจ้าพนักงานนั้นก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้อีกเช่นกันนะครับนี้จำหลักให้แม่นนะครับพี่น้องประชาชนครับไม่ใช่ว่าวันนี้ฮาร์ดนักร้องดังนะฮะออกมากล่าวแล้วก็พูดพาดพิงถึงสถาบันกษัตริย์ และทำให้พี่น้องประชาชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันต่อพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวโทษ ต้องใช้คำว่ากล่าวโทษนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ใช่ผู้เสียหายผู้เสียหายคือรัฐ นะฮะรัฐมีหน้าที่หยิบยกคดีนี้ขึ้นมาทำได้เลยเมื่อมีคนไปกล่าวโทษ คนที่ไปกล่าวโทษก็อยู่ในลักษณะเป็นใครครับเป็นพยานนะครับเป็นผู้กล่าวโทษ คดีนี้พี่น้องประชาชนครับพึงระวังนะครับในการใช้สิทธิ์ในการพาดพิงในการพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวคำว่าดูหมิ่นนะครับใช้คำไม่สุภาพมันก็เข้าข่ายแล้ว นะครับ ไปดูพจนานุกรมคำว่าดูหมิ่นพี่น้องประชาชนครับมันเข้าข่ายง่าย ดังนั้นผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาท หรืออาฆาตมาตร้ายนะพระมหากษัตริย์หรือทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยความหมายมันกว้าง นะครับดังนั้นการที่พี่เสกสกลนะครับได้ฟังผมอยู่ต้องถอนคำพูดใหม่นะครับบอกว่าถอนไม่ได้คุยไม่ได้คือมีอย่างเดียวถ้าหากว่าฮาร์ทนี่นะครับ นะฮะยอมรับแถลงต่อพี่น้องประชาชนว่าจะไม่กระทำความผิดซ้ำไม่ไปกล่าวให้ร้ายพระมหากษัตริย์ นะก็เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานตำรวจ ที่ต้องสอบสวนต่อไปหรือยุติเรื่อง ถ้าเห็นว่าถ้อยคำที่ฮาร์ทพูดนั้นมันไม่เข้าข่ายความผิดตามมาตรา112ก็มีอำนาจสั่งยุติเรื่องการสอบสวนได้แต่ถ้าเห็นว่าควรสอบสวนต่อไป นะแล้วก็มีความเห็น2อย่าง1คือสั่งฟ้อง นะในกรณีว่าเข้าข่ายความผิดหรือ2สั่งไม่ฟ้องเห็นว่าไม่เข้าข่ายความผิดอยู่แค่นั้นนะครับ พี่น้องประชาชนอย่าหลงผิดอย่าหลงประเด็นนะครับความผิดอาญามาตรา112เป็นความผิดอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ ดังนั้นก็ช่วยบอกพี่น้องประชาชนที่ยังไม่เข้าใจกฎหมายและทนาย นักกฎหมายบางคนยังสับสนนะฮะยังพูดไม่เข้าใจว่าต้องให้เสกสกลไปถอนคำร้องทุกข์ไปถอนการแจ้งความมันถอนไม่ได้ นะครับเราไปแจ้งความเนี่ยเราไปกล่าวโทษ นะและถ้าหากเราไปถอนได้ต่อไปนี้ใครด่ากษัตริย์นะครับ เราไปแจ้งความไปกล่าวโทษแล้วก็ถอนมันก็จบสิครับดังนั้นในกรณีกฎหมายออกมาบังคับใช้นั้นไม่อยากให้พี่น้องประชาชนละเมิดประมุขของประเทศ วันนี้ก็ออกมาพูดในคุยประเด็นของกฎหมายอาญามาตรา112อยากให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่รู้ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ของผมเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันแชร์ออกไปอย่าหลงผิดนะครับ ความผิดอาญาแผ่นดินกับความผิดส่วนตัวนั้นแตกต่างกันอย่าไปหลงประเด็นว่าความผิด หมิ่นประมาทดูหมิ่นนะครับดูหมิ่นเนี่ยก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะฮะ อย่าลืมนะครับถอนไม่ได้เหมือนกันนะครับ การดูหมิ่นเนี่ยนะครับ393เนี่ยเป็นกรณีคือความผิดลหุโทษก็จริง อันนี้ก็ถอนคำร้องทุกข์ไม่ได้ นะครับมีหน้าที่คือต้องสั่งฟ้องหรือเปรียบเทียบปรับไปนะครับ แยกให้ออกนะครับความผิดอาญาแผ่นดินกับความผิดต่อส่วนตัว ดังนั้นก็อยากให้พี่น้องได้รับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปรากฏการณ์ที่มีอยู่จริงเราก็ต้องพึงระวังในการแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาเกษตรกรคนทำสวนถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของคนดี พี่น้องครับถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกรุณาแชร์ออกไปเพื่อให้คนไทยได้รู้ได้รับฟังและก็ได้เกิดประเทืองทางปัญญาในการใช้สิทธิ์ของตนเอง พี่น้องครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามโชติในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล